กันที่เซเลนา โกเมซกันบ้างคุณผู้ชมคะล่าสุดเตรียมออกไอศครีมรสใหม่นะคะพร้อมๆกับซิงเกิลใหม่ของเธอที่ทำร่วมงานกันกับ BLACKPINK ชื่อว่า Ice Cream ค่ะ เพื่อเป็นการโปรโมทและฉลองการปล่อยซิงเกิลใหม่ Ice Cream นะคะที่ร่วมงานกันกับ 4 สาว BLACKPINK เซเลนา โกเมซประกาศว่าเธอได้มีการร่วมมือกันกับร้านขนมดังระดับตำนานของนิวยอร์กอย่าง Serendipity 3 ค่ะ เป็นการทำไอศครีมรสใหม่นะคะ ซึ่งก็จะวางขายในวันเดียวกันกับเพลงที่ปล่อยในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมนี้ ไอศครีมรสชาตินี้เขาจะใช้ชื่อว่า Cookie and Cream Remix ค่ะ เป็นการเรียกได้ว่านำเอาส่วนผสมของ Pink Vanilla
It's called Cookies and Cream Remix.
Cookie Bites นะคะแล้วก็มี fudge เนี่ยออกมาให้เรา ได้ชิมกัน
And it has pink vanilla ice cream with thick fudge swirl
โดยจะขายขวดละประมาณ 190 บาทค่ะ แล้วนอกจากนี้เซเลน่าก็ยังประกาศว่าเธอจะเข้ามาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้าน
and brown pre-filled So basically, it's vellum.
Serendipity 3 นะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันเซเลน่ากำลังจะเปิดตัวรายการทำอาหารที่มีชื่อว่า Selena Plus Chef ทาง HBO Max ค่ะ แล้วก็ในตอนล่าสุดก็มีเพื่อนอย่าง Taylor Swift นะคะ FaceTime เข้ามาในรายการ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรายการนี้เกิดขึ้นขณะเธอเนี่ยกักตัวอยู่ในช่วงโควิด -19 ค่ะทำให้เธอได้รู้ว่าเธอเนี่ยรักการทำอาหารแบบจริงจังนะคะ ซึ่งเพลงใหม่ของเซเลน่ากับ BLACKPINK ก็จะปล่อยให้ได้ฟังกันวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมนี้เวลา 11 โมงนะคะตามเวลาในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เพลง Ice Cream นี้จะถูกเข้าไปใน stream ของสถานีวิทยุหลักของอเมริกาในวันที่ 1 กันยายนนี้
Fan of yours too.
Yes.
Long time.
I'm so stoked. I've been a fan of you guys. And so like, this is a big, big dream for me, and I can't
Oh my god, it's so sweet.
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ